อันนี้เซตนี้ 23,000 เป็นเครื่อง ET95 ใช่ไหมคะ
ครับ
กับโครงลิงลม สวยๆ โอ้ยโครงลิงลมกับงาม แข็งแข็ง
23,000เหมือนกัน
อันนี้โครงทั้งเครื่องเช็คสภาพ 100% พร้อมใช้งานนะคะ แถมคาดอุปกรณ์ ให้ด้วย
เลือกเครื่องได้
หรือแบบไม่พอใจเครื่องตัวนี้ก็เปลี่ยนเครื่องได้ค่ะ
เลือกเครื่องได้ เราเลือกโครงเลือกโครง เลือกโครงได้
โอ้ อันนี้ก็คือจับประกอบแยกได้แต่เครื่องกับโครงเนาะ แล้วแต่ความพอใจของลูกค้า โอ้ช่างปิ่น
อันนี้โครงลิงลมกับเครื่อง ET95
23,000 เอาไปสูบน้ำ โอ้
อยากได้เครื่องตัวไหนก็มาดูเอา
ไอ้ท่านทำโครงสวยจัง โอเค
หน้าว่างก็เยอะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่
23,000
ร้านชัยพรการค้านะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรจะปักไว้ตรงหน้าเพจให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่น